เมื่อวานนะครับใช้เวลากลับบ้านกี่ชั่วโมง
อ๋อ
นี่เป็นคำถามที่หลายคนก็คงจะคุยกันในช่วงเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพครับตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ครับรถก็ติดหนักจนทำให้การเดินทางใช้เวลานานหลายชั่วโมง
อืม
สำหรับเหล่าคนบันเทิงก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับเริ่มที่นักแสดงอารมณ์ดีอย่างคุณแจ็คแฟนฉันที่ได้ออกมาโพสต์ว่า รถดับครับเรียบร้อยตอนนี้เมืองทองน้ำยังไม่ลด รถเล็กแนะนำว่าอย่าพึ่งเข้ามานะครับจากเหตุการณ์นี้ทำให้ไม่สามารถไปจัดรายการแฉได้
อืม
ขณะที่นายโย่งเชิญยิ้มนะครับได้โพสต์คลิปที่กำลังร้องเพลงแปลงนะจากเพลงสาวงามเมืองพิจิตรนะของสดใสรุ่งโพธิ์ทองในขณะที่กำลังขับรถลุยน้ำในพื้นที่แจ้งวัฒนะนะฮะที่จะมุ่งหน้าไปวิภาวดีรังสิตรามอินทรามีนบุรีพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าท่วม
ค่ะ
แล้วก็คุณปูยุวดีเรืองฉายนะครับโพสต์คลิปใน TikTok พร้อมกับอธิบายในคลิปนะครับว่า in trend ค่ะไม่หลุดเทรนด์มีบ้านติดคลอง ส่วนคุณมดดำนะครับโพสต์คลิปในขณะที่ต้องเดินริมถนนเพื่อที่จะไปจัดรายการข่าวใส่ไข่ให้ทันเวลาออกอากาศนั่นเอง และทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็เปิดแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลืองและฝนตกหนักมากสีแดงครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้ครับจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ดังนั้นครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากระดับสีแดงเนี่ยมี 4 จังหวัดด้วยกันครับได้แก่กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ